สวัสดีครับ อันนี้ผมจะกลับแล้วนะครับผม กลับแล้ว เมื่อกี้ให้อาหารน้องแมวครับ ไม่หมดครับ กินกันสองตัวไม่หมด ตัวแรกผมผมนึกว่ามีแค่ตัวเดียว เขาไม่มีเพื่อนครับ ดีนะ มีมีอยู่สองตัว ไม่งั้นไม่มีเพื่อนเลยครับ เหงาครับ ผมก็ไม่ชอบอยู่ครับคนเดียว ผมชอบอยู่สองคน ต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ แล้วก็ต้องเป็นอ่อนกับผม เป็นสิบปีครับผม ผมตีอยู่ อันเนี้ยมันเหงาครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเพศอะไร พี่น้องกันเปล่า นี่ครับพวกข่าวทะลึ่งอีก ผมจับไข่มันดูหน่อยหนึ่ง มันมีไข่ครับผม มีไข่เหมือนกันเลย ดูอันนี้ดู มีไข่แล้วมีจิ๋มปะ ดูว่าก็ไม่กลมขืนมันหรอก <coughs> เออ เป็นอันนี้ครับผม เป็นตัวเมียครับผมดีแล้วตัวผู้ตัวตัวตัวเมียตัว ไอ้เปรตนี่อยู่ในป่าดีพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ฟ้าผ่าหัวฝนตกแล้วครับผม อันนี้ผมเราก่อนเราจะกลับนะครับผมเราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมั่งมั่งเลยครับเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆก็เจ้าของไม่อยู่ครับผม เราเจอ ทุเรียนลูกหนึ่งครับผมเราจะขอ สัมผัสสักนิดนึงแล้วเราก็จะยกกลับแต่ว่าผมได้กลิ่นแล้วแหละ ผมได้กลิ่น โอ้หอมครับหอม หอมเจือจางเลยแหละ แต่ว่าผมไม่เอาหรอก แต่ว่าผมจะไม่เอาหรอกผม ไม่ชอบ ผมจะไม่เอา อุ้ยใครดึงมือวะ ผมจะไม่เอาหรอกเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เหมือนคนท้องคืนนะครับผม น่าจะได้เวลาแล้วครับผม ดูครับทุเรียนครับผม ไม่รู้ มันน่าจะไม่ใช่หมอนข้างครับ น่าจะเป็นหมอนแหลมอะไรประมาณเนี้ย ใช่แต่ว่าไม่ใช่หมอน หมอนทองชัวร์หมอนทองก็ไม่ใช่ครับเพราะหมอนทองมันจะเรียบ นี่น่าจะเป็นหมอนหนาม ใช่ อันนี้เราจะรีวิว ไอ้ที่หุงข้าวเขาสักนิดนึงเมื่อก่อนผมว่าหุงอย่างนี้ครับตอนผมเคยเด็กๆนะครับ ผมเคยเด็กๆครับไม่ใช่ผมโตมาปุ๊บผมแก่เลยไม่ใช่นะครับผมผมเคย เคยเป็นเด็กอยู่ เราจะก่อไฟกันตรงนี้นะครับ แต่เราต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับผม ต้องบริหารจัดการรอบๆนี้ให้ดีนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวก็แมวนั่นสองตัวนั้นมันจะมาขี้ครับผม เราก็เคลียร์ลงไปข้างล่างนี้ครับผมเคลียร์ลงไปในซอกเนี่ย ใช่ ต้องบริหารจัดการดีๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแถวนี้ไม่มีรถดับเพลิงนะครับ ถ้าเกิด ไอ้ตรงพื้นมันไหม้นะครับไฟสมมุติไฟมันร่วงลงไป มันก็จะเผาผลาญ ทรัพย์สินของคุณ หมดจนไววอดเลยครับ เพราะดูทรงแล้ว ประกันน่าจะไม่จ่าย ประเมินราคาไม่ได้ครับผม นี่เราจะดูสมบัติแต่ละอย่าง อันนี้ฟืนนะครับ ฟืนทอง ดูสมบัติ อันนี้คือหมากครับหมาก เอามาทำฟืนได้ครับ มารีไซเคิลใหม่ ผมจะแหกดูสักหน่อยว่ามันสีอะไร ข้างในมันเป็นสีขาวหรือสีดำ ขออนุญาตแหกสักหน่อยครับผม อ๋อ สีขาว โอ้ น่ารับประทาน มีหน่อไม้ด้วยครับ จานนี้ <laughs> ใช่ว่า อ๋อ จานแมวครับ จานแมว แต่ถ้าจานคนนี้น่าจะไม่ใช่ <laughs> น่าจะไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดผมมารีวิวแล้วก็เป็นรีวิว รีวิว เอารีวิว ถ้าเกิดผมมารีวิวอาหาร <laughs> ของท่านก็ ขอโทษดีเด้อ แต่ละเข้ามาจุ๋ย เพราะว่าเราดีกว่าอินเดียเยอะครับผม เราไม่ขนาดนั้นนะครับผม เรายิ่งกว่านั้น เอาไม่ใช่ ไม่กล้าส่องไกลครับ เดี๋ยวปืนลั่นครับผม เผื่อเขาเนียบ ปืนเปินไว้ เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวเอาตัว ผมนึกไปนึกมาว่าผมจะขโมยนี่ ผมก็จะขโมย ผมดูนี่ไม่พ้นหรอก ไม่พ้นสันดานเก่าหรอก ผมดูเนี่ย ผมดูทรงเนี่ย เพราะผมได้ดูกลิ่นแล้วอะ พอดีแล้วผมใส่กัน มันการทิ่มน้ำทิ่มได้ อ้ายหอมไปถึง นางฟ้าชั้นเจ็ดเลยครับผม โอ้ย อยากตาย แม่มึงจะรู้เรื่องป่ะเนี่ย อ่า อย่าแทรกตัวเข้าไปอยู่ในนั้นอะ ใน ในภูทุเรียนนะครับผม แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเรามันจนครับ ถ้าอยากรวยต้องทำงานวันละสี่ร้อย ห้าร้อยครับผม ไม่อย่างนั้นคุณอย่าบ่นว่าทุเรียนมันแพงนะครับผม น้ำคุณก็ต้องกินครับผม อย่าบอกว่า กินไม่ได้ก็ต้องกินครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนใจแล้วไป ผมตั้งใจแล้วว่า <laughs> ผม ผมจะไม่ ไม่ขโมย แน่ แน่แน่ผมจะ ไม่ขโมย ขโมย ใช่ เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวปิดกล้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวชาวโลกเขารู้ว่าเรา ไม่ได้ขโมยหรือขโมย ทีนี้ก่อนครับผม ดูบรรยากาศข้างนอกนิดนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ให้เขารู้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตลบหลังทีหลัง มันพวกชอบตลบหลัง อันนี้คือทางที่ผมจะต้องกลับนะครับ ผมต้องขึ้นขั้นบันไดนี้ ดูสิ ดูดิเขาชี้ดูดูนั่นน่ะ แล้วก็อ้อมไปนู่นนู่นนู่น นู่นไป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 นู่น นู่น วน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  แล้วก็เดิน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  ปลาไปแล้วไอ้ปลาเนี่ย คนอารมณ์ดีครับผม นี่ครับผมวิว สวยทุเรียนเยอะครับทุเรียนเยอะแต่ว่าผมไม่ได้นับว่ากี่ต้น อันนี้ทางนี้ครับไปพม่าได้เลยครับ ข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับผม เขาลูกนี้ไปนะครับผมเขาเขาเด็กๆครับผม เขาเพิ่งจะไปวัยรุ่น ถ้าเป็นเด็กสาวก็ กำลังไอ้นี่แหละครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ กำลัง กำลังรู้อ่ะ กำลังรู้ว่าเออต้องไปโรงเรียนละ นู่นนะครับเขายอดเขาลูกนู่นนะครับ ไม่หงายหน่อยสิตรงนู้นนะครับ ข้ามไปนู่นนะครับ เขาเด็กๆเองครับ แต่ว่าไม่ใช่เด็กสำหรับผมนะถ้าเป็นผมเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะเป็นมหาลัยแล้ว ผมไปกับลุงเขาครับลุงเขาบอกว่าเป็นเขาเด็กๆแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวผมจะขโมยทุเรียนเขาก่อน เดี๋ยวจะปิดกล้องก่อนเราขโมยใน เบื้องหน้าไม่ได้เราก็ขโมยเบื้องหลังได้ ขอบคุณครับผมเฮ้ยอย่าสั่นดิเดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่าจะมีเวลาทันหรือเปล่า ไปถ่าย จุดชมวิว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง